ราคาบิตคอยน์เต็มไปด้วยการเคลื่อนไหวและความฉุกเฉิน ราคาบิตคอยน์วันนี้ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขยับขึ้นอย่างชะลอตามเวลา ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ยังคงอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามล้านห้าแสนสามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบแปด บาท ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจในช่วง เจ็ด วัน แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือการเคลื่อนไหวของเหรียญดิจิทัลคริปโตเคอเรนซีชนิดอื่นๆ แต่ที่นี่ก็คือจุดที่สร้างความพิพากษาขึ้น ขณะที่บิตคอยน์ขยับขึ้นอย่างชะลออัตราแลกเปลี่ยน กลับลดลง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาเดียวกันทำให้เราได้เห็นภาพที่แตกต่างกันอย่างมากของการเคลื่อนไหวในตลาดคริปโตเคอเรนซี รายละเอียดราคาของเหรียญคริปโตเคอเรนซีสำคัญสำคัญประกอบด้วย หนึ่ง BTC หนึ่งแสนเก้าพันห้าร้อยสี่สิบแปดจุดสามศูนย์ เหรียญสหรัฐ บวก ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ สอง ETH สี่พันสิบเอ็ดจุดแปดสาม เหรียญสหรัฐ ลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ สาม USDT หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เหรียญสหรัฐ ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สี่ XRP สองจุดเจ็ดเก้า เหรียญสหรัฐ บวก ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ห้า BNB เก้าร้อยเจ็ดสิบจุดแปดเจ็ด เหรียญสหรัฐ บวก หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ หก SOL สองร้อยสองจุดสองสาม เหรียญสหรัฐ ลบ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ด USDC ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้าหก เหรียญสหรัฐ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แปด DOGE ศูนย์จุดสองสองเก้าสอง เหรียญสหรัฐ ลบ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เก้า TRX ศูนย์จุดสามสามหกสาม เหรียญสหรัฐ ลบ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ ADA ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง เหรียญสหรัฐ ลบ หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ แต่ที่นี่ก็คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด การเปลี่ยนแปลงในราคาของเหรียญคริปโตเคอเรนซีอาจมีความเปลี่ยวเหตุรับอย่างรวดเร็ว ดังนั้นข้อมูลที่นำเสนอนี้อาจมีความคลาดเคลื่อนหากคุณกำลังคิดจะลงทุนควรศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียดอย่างเป็นทางการตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ กลอต ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนหรือใช้ข้อมูลนี้เพื่อการลงทุนและการซื้อขาย คุณคิดว่าเหรียญคริปโตเคอเรนซีจะเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไป คุณมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซี อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น